ถ้าเจอสองทัพประกบบนล่างเนี่ยผมจะดูก่อน ถ้าเกิดเป็นพวกมองแชมเปี้ยนอ่ะส่วนใหญ่ให้ดูเลย ตัวละครอันดับแรกอ่ะถ้า AI จัดเห็นไหมมันจะเป็นพวกตัวเดินเร็วๆตัวพิวๆอ่ะบอกแล้วยังไงมันก็ต้อง มีสังเวยกันหน่อยนะไม่ยอมหนีเนี่ย นั่นไงโดนตีประกบข้างเลย ว่าแล้วยังไงเขาก็ต้องจัดการผมเพราะว่าเขา เดินทับผ่านมาไม่ได้ที่บอกอะ ถ้าเป็นโดนโจมตีสองทางนะEP นี้นะผมก็จะเหมือนกับว่าเลือกตีทัพใดทัพหนึ่งให้แตกก่อน อันดับแรกนะถ้าเจอสองทัพประกบบนล่างเนี่ยผมจะดูก่อนแม่ทัพเขาเป็นใครอย่างเงี้ยตัวโหดเลยตัวพระเอกของอาณาจักรกับนักเวทตอนนี้ตัวนี้เก่งนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นตัวม้องอ่ะเป็นร่างสุดของม้องอ่ะเป็นแชมเปี้ยนอ่ะตีทีนึงเนี่ยดูดิมีท่าด้วยตีทีนึง230ก็เก่งพอๆกับตัวเอกผมอ่ะเพราะว่ามันเป็น master แล้วมันเป็น3ดาวก็คือเวล20เกิน20แล้วแต่ถ้าเกิดเรื่องระหว่างเวทมนต์กับแชมเปี้ยนผมจะเจอแชมเปี้ยนนะก็คือผมจะอัดแชมเปี้ยนเขาเวล21ใช่ไหมแต่มอนเขาก็จะเหมือนกับว่าเวล1เวลน้อยๆอ่ะผมก็จะเลือกอัดเห็นไหมที่ผมบอกถ้าเกิดเป็นพวกมองแชมเปี้ยนอ่ะส่วนใหญ่ให้ดูเลยตัวละครอันดับแรกอ่ะถ้า AI จัดเห็นไหมมันจะเป็นพวกตัวเดินเร็วๆตัวพิวๆอ่ะไม่ใช่พวกมังกรโกเลมอะไรพวกเนี้ยเวลาจัดทัพอ่ะเดี๋ยวผมจะทำเป็น EP ต่อไปนะแนะนำการจัดทัพที่ผมเล่นนะส่วนใหญ่ที่ผมศึกษาเองนะดูจากมอนอย่างตัวนี้ก็พิวเดินไกลได้บังคับได้หลายช่องเขาก็จะเป็นตัวโอ้โหมังกรดำเลยแล้วก็ตัวพวกเวทมนต์อย่างเงี้ยนักเวทส่วนใหญ่ผมจะเอาตัวถึกเห็นไหมที่ผมบอกว่าผมถ้าเป็นนักเวทหรือนักธนูอ่ะมันต้องมีตัวถึกเป็นมังกรหรือเป็นพวกโกเลมอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่ง AI ก็จะจัดทัพคล้ายๆผมก็จะเลือกอัดตัวบนก่อนเดินทัพก่อนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะต้องมาลองดูแต่ผมชอบแนวบุกก่อนอยู่แล้วนะสไตล์ผมว่ามันได้เปรียบถ้าป้องกันเนี่ยผมจะไม่ป้องกันอยู่แล้วถ้าอยู่ในเมืองผมก็จะบุก เขาเดินได้ถึงไหนผมจะดูก่อนนะพอดีตัวแรกนั้นผมก็จะให้เขามาคิว
抜かりなく間合いを図るの。行くぞ。
โอ้โหนี่ไงมาถึงเพิ่ม AGI ด้วยเพิ่ม Attack ด้วยเพิ่มพลังโจมตีด้วยนะมาถึงอ่ะ โหดอ่ะโหดอ่ะ
我が軍勢の結束を見よ。
ถ้าเกิดผมสู้ไม่ได้ยังไงผมก็ต้องหนีนะถึงบอกผมจะไม่เน้นให้ตัวมอนผมสู้จนตัวตายเพราะว่ามันต้องใช้หินชุบแล้วมันจะยาก
お兄様のご期待に応えるのよ。
我が国には
ผมต้องดูอันดับแรกก็คือให้มังกรอยู่หลังท้ายก่อนเพราะว่ากลัวว่าเขาจะมาตีท้ายผมกลัวเขาจะตุ๋ยตูดตัวนี้เหมือนกับว่าแม่ทัพเขาเปิดขวาผมจะเอานกผมมาอยู่ขวานะ
正義のブリガンダインがある。
ไม้ที่ผมก็จะขึ้นให้มันสูงที่สุด มังกรผมก็จะให้เขามาปิดท้าย
いいわ、やってあげる。
ผมคิดว่า แม่ทัพผมอะ ไหวแล้วก็มีตัว support เพราะว่าแม่ทัพเขาเก่งก็จริงแต่เวลมอนเขาน้อยนะไม่รู้จะมั่นใจจนเกินไปหรือเปล่าแต่ผมก็จะใส่ละ
承知した。
ใส่ออกขวาผมจะตีก่อนเลย ตัวที่ผมกลัวที่สุดก็คือนักเวทที่ผมบอกแล้วนะนักเวทเขา โดนทีมันโดนโหดอ่ะ นี่ป้องกันได้ lucky แล้ว lucky แล้วหนึ่งผม แล้วตัวนี้ผมก็จะเสก defense ให้ตัวนี้ ผมว่าตัวนี้จะขึ้นหน้ายังไงก็ต้องโดน damage ประมาณ2ตัวแน่นอนผมดูทรงแล้ว เต็มเต็ม ออก ตัวเล็มผมจะปิดไม่ให้2ตัวเนี้ยเข้ามาตัวตีตัวฮิวผมได้ ตัวฮิวผมต้องเอาออกขวา ผมกลัวเขาจะมาตีมาบังแล้ว ได้ถึงหลังตัวเอง โอเค ตี2ช่อง ตัวไหนที่แบบเบาๆตัวนี้แบบโจมตีระยะไกลอย่างเงี้ยบางๆไม่ใช่ตัวเบาๆตัวบางๆผมก็จะ ตีไกลไปแล้วก็ให้เขามาปิด โอ้ยมึนไปสิครับลัคกี้นะ โอเคอยู่โอเคอยู่
今が好機。見えた。
เห็นไหมผมบอกแล้วมอนจะโดนก่อนเลยต้องเพิ่ม defense อย่างเดียว
やるな。
โอ้มึนไปสิ แต่โดนแค่138ยังโอเคอยู่นะ นี่ เราเพิ่ม defense อ๋อห้ามใช้เวท
シンゾアール。
ติดไหมอ่ะผมลืม
我が軍には
ดูไม่ชัดอ่ะ
勝利あるのみ。
私の命令に従いなさい。
ผมจะกดกอดีกว่าเขาเดินช้าไม่ทันใจผม ผมจำไม่ได้ละกดเดินเร็วกดแน่ น่าจะใช่นะ ใช่ไหม
我が国には。
ใช่ด้วยเดินเร็วเจอปุ่ม มังกรผมก็จะ ผมไม่แน่ใจ มังกรตีเบาแน่นอนเลยไม่เอาเดี๋ยว โอ้โห ธาตุแสง เขาตั้ง5เนี่ยตีโดน 100% แต่โดนแค่77ผมไม่เอานะ ผมจะให้เขามาคอยปิด ยูนิคอร์น มังกรผมก็เนี่ยจะให้ปิดท้าย เหมือนเดิม
私の部隊に任せて。
แต่ถ้าเกิดเราไม่มาเอาตัวยึดเมืองกลับต้องบอกไว้ก่อนเราก็จะโดนยึดเมืองนะแต่ผมว่าผมอะถ้าชนะ ตัวบนได้อะมันก็ไม่มีปัญหานะสำหรับผมว่าถ้า 3-2 อะยังไงผมก็ชนะ ถ้าชนะผมค่อยกลับมายึดเมืองข้างล่างคืนนะ ต้องฆ่าให้เร็วที่สุดอะ โอ้ ผมก็นึกว่า
鹿の者どもよ、我に。
โอ้ยมันมึนแค่เทิร์นเดียวอ่ะ มันอัพ ปรับใหม่เหรอ ทุกทีมันต้องมากกว่านี้เลย
承知した。
ติดเดินไม่ได้อ๋อไม่ติดใบถ้าติดใบซวยเลย ตีไม่ได้ผมก็จะไม่ตีผมจะตีตัวไหน ตัวหมา ผมจะเดินหนีให้ตัวเอกมาตีนะ เอาไงดีวะ โอ้ย โดนขี้อีกโอ้โหตีไม่โดนอีก
承知した。
ดวงหายไปไหนหมด
やるな。おう。
ผมจะยังจะไม่ใช้นะจะเก็บไว้ที่หนึ่งไว้สู้กับตัวแม่ทัพของเขานะ ตัวดีเหรอจะมาใบ้พี่เหรอน้องพี่ไม่ให้ใบ้หรอก ถ้าไม่มีตัวฮิว กลัวมือเขาหายนะ ผมก็เลยต้องตี
抜かりなく見えた。
โอ้โหตีม้าด้วยดีนะเป็นธาตุแสงเหมือนกัน โอ้โหเกือบตาย
お返しよ。
シンゾアール。我が軍には
มาแล้วโดนประกบ
お兄様のご期待に応えるのよ。
คู่แล้ว น่าจะโดนน่าจะชนะนะ ไม่ชนะขาดเวทอีกหน่อยนึงอ่ะ
敵を侮るな。慎重に。
120โหขาดหน่อยเดียวเองอ่ะ
行くぞ。
やるな。
โอ้โหขี้ โชคดีโดนผลักด้วย พวกมองกับแชมเปี้ยนมันไม่ดีตรงนี้แหละมันจะผลักถอยหลัง ถ้าโดน เปี้ยง โดนเถอะ โหไม่โดนขาดเลย โหสู้กับแชมเปี้ยนแบบเหนื่อยอ่ะมันเหมือนกับว่า <laughs> มัน AGI เยอะ ตีทีมันวืดอ่ะ แล้วตัวนี้เป็นแชมเปี้ยนโดนหนักอีก8 6 5 4
いいわ、やってあげる。
3 2โอ้ยมิดอีก โอ้ย เดี๋ยวพึ่งนะ มันถึงหมดทุกตัวเลย โอ้โหผมว่าตัวเนี้ย มีสิทธิ์ด้องสูงเลย ยูนิคอร์นผม
承知した。
คำนวณผิดอ่ะด้านขวา ด้านซ้าย ถ้าผมฆ่าได้นะก็มีโอกาสนะ โอ้โหขาดอีกหน่อยนึงอีก
帰化の者どもよ、我に続け。
โอ้ย แบบนั้นมันต้องมีสังเวยกันหน่อยนะหนู ตีชี้เลยเหรอ 79%
承知した。
บอกแล้วยังไงมันก็ต้อง มีสังเวยกันหน่อยนะไม่ยอมหนีเนี่ย
深く。
ตัวเอกเขาจะตีผมได้ละผมดูทรงแล้วว่ามังกรผมนะ <laughs> มีสิทธิ์ด้องเจอทั้งตัวแม่ทัพเอกเขาแล้วก็เจอทั้งมังกรเขานะ เนี่ยสองตัวเนี่ยตีผมถึงหมดเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะตีตัวไหนผม
我が軍勢の結束、その身で味わうがいい。
เห็นไหม กะแล้วก็ต้องตีตัวนี้ดีนะที่เพิ่ม defense
お兄様のご期待に応えるのよ。
ยังไงก็ชนะแล้วทับหนึ่งผมก็ บูแล้วนะมังกรผม
我が国には正義のブリガンダインがある。
ถ้าผมโดนอย่างนี้นะผมก็
我が国には
จะเอาแม่ทัพผมมา
正義のブリガンダインがある。
รับไว้ก่อนไม่อย่างนั้นอ่ะตัวอื่นผมจะตายแล้วผมค่อยเอา defense ลองดูก่อนโดนหนักขนาดไหน โดน100 กว่าก็โอเคอยู่ 89% โดน100 กว่าตีไหมตีดิ อย่าไปกลัว
やるな。
อย่าไปกลัว
甘い。
ถ้า B ผมจะไม่หนี ไม่ถ้า B ผมจะหนีมังกรผม ต้องมาปิดไม่ให้เขาเข้ามาได้แต่ผมจะไม่ตีนะ
私の部隊に任せて。
แล้ว ก็ ตี
いいわ。
ผมยังจะให้เขารับ damage ไปอีกตาหนึ่งก่อนตัว C ตัวที่ผมเพิ่ม defense เพราะว่าดูแล้ว ตัวอื่นไม่น่าจะไหวตัวนี้ก็หมดประโยชน์แล้วใช้จนเกลี้ยงแล้วก็ถอยมา เอา B เข้า เอา B เข้า
帰化の者どもよ、我に続け。
ผมจะเอาแม่ทัพมาอยู่คู่กันนะเพราะว่า มันโอเคกว่า แล้วก็เอาบีมารับ damage มังกรบิน มังกรบิน เอาไงฆ่าเลยไหมเกะกะ เอาไว้ให้มันเกะกะอยู่ความรู้สึกผม ผมจะไม่ตี ตัวไหนตีไม่ได้ผมก็จะไม่ตีนะ ไม่เอาเก็บไว้ฮิวตัวอื่นนะ ผมดูก่อน ดูก่อนเขาบินไม่ได้โอเค มีตัวนี้เต็ม ตัวนี้หมดแล้ว ตัวนี้หมดแล้ว เอาไว้ด้านหลัง
我が軍勢の
โอ้โหเส้นตรงเลย ผม
まだまだ。
แตกเนาะ
私の命令に従いなさい。
มันเร็วเกินไปปะ ผมว่ามันจะเร็วเกินไปแต่ผมว่ามองทันนะแต่อาจจะไม่สนุกผมจะเอาแบบช้าๆดีกว่าถ้างั้น มังกรดำ ฮิวให้ตัวเอกก่อน ฮิวให้ตัวเอกปุ๊บผมจะถอยหลังแหละเพราะว่าผม
大丈夫だ。
รับ damage ไป2 ตาแล้ว
仲間がついてる。
ผมก็จะถอยให้ตัวแม่ทัพบีผมไปรับ damage แทนละ แม่ทัพผมจะรับ damage ผมก็ ตอนพระเอกผมยังขึ้นอยู่กับมังกรเห็นไหม defense มันยังขึ้นอยู่ ให้ตัวแม่ทัพผม เขาจะไม่มาสู้อ่ะเขาจะมาเฝ้าเมืองเหรอ ผมไม่แน่ใจผมก็ ผมก็จะไม่ไปไหนนะผมก็จะให้เขาอยู่ตรงเนี้ยให้มันมาอยู่ใกล้ๆอ่ะถ้ามาอยู่ใกล้ๆผมเอาบีขึ้นไป เป็นแถวกระดานเลยโอเคผมไม่เดินนะผมมีความรู้สึกว่าเขาจะรอให้ผมเข้าไปผมก็จะอยู่ที่เดิม ตัวมังกรผมจะขึ้นไปนะ ก็คือเผื่อผมจะใช้ท่าน้ำแข็งยิงน้ำแข็ง หมดยัง ฮิวก่อน ไม่เอาดิไม่ฮิวหน้าดิ ไม่ฮิวหลังฮิวหน้า ตีผมซีผม
私の部隊に任せて。
โอ้โห โดน 100% แต่โดน 80 ก็ยังดีกว่ายิงไม่โดนนะ แต่ผมกลัวเนี่ยมังกรดำเขาจะยิงมา3แถว4แถวโดนแม่ทัพ2ตัวเลย แต่มันก็ไม่มีทางเลือกอะ ผมจะเอามังกรมาปิดซ้ายแล้วนะกลัวว่าทัพซีเขา จะมาเข้าด้านซ้ายนะแต่มังกรตัวนี้ผม ก็จะพ่นพลังดราก้อน นี่ที่บอก โดนเท่าไหร่โดน57อ่ะ โดนก็เหมือนไม่โดน ผมป้องกันไว้ก่อนผมผ่านเดินเทิร์นไว้ก่อน บีผม
帰化の者どもよ、
แม่ทัพผมกับแม่ทัพเขาต้องมาสู้กัน
我に続け。ね。
甘い。
まだまだ後進に席は譲れぬ。
เป็น master แล้ว master ตัวหนึ่งมาปิดนะกลัวว่าเขาจะมาตี หลังด้วย ยิงไม่ได้ยิงได้น้อยมาก ผมรอเก็บดอกสองด้วยรู้ทรงแล้ว ให้ดี มังกร ผมก็จะเดินขึ้นเป็นเส้นตรงเส้นตรง ผมว่าผมตีให้ตายเดี๋ยว ถึงเก็บเอาไว้มันก็ไม่ได้อะไรนะดูทรงแล้วอะ เพราะว่าผมตั้งหลักได้แล้วแล้วก็ตัวนี้มันเวลน้อยเวลแค่2อะผมเอา
我が軍勢の結束を見よ。
EXP ดีกว่า ระเบิด อ๋อแถวยาวโอเค99เห็นไหมเนี่ยผมกล้วยอย่างเดียวที่เขา เนี่ยจะปล่อยแถวยาวแล้วก็ตัวแม่ทัพแล้วก็มาด้านซ้ายที่บอก
くらえ！
ถึงบอกต้องเอามอนย้ายมาอยู่ด้านซ้าย เนี่ยกลัวเวทตัวเนี้ย
お兄様のご期待に応えるのよ。
196 เวทแห่งความมืดยิงโคตรโหดเลย นักเวทเขามาแล้วผมจะเสี่ยงไม่ได้แล้วผมต้องเอา ผมน่าจะชนะแล้วนะ ยิงไปก่อนยิงน้ำแข็งไปก่อน75ให้โดนตัวแม่ทัพเขา A
やるな。
แต่ไม่รู้ว่าจะหนีไปหมดหรือเปล่า แล้วก็เอาตัวแม่ทัพใหญ่เรา
敵を侮るな。
ตัว A ยิง
慎重に。
เวท เรียบร้อยจบ
やるな。
หนีไหมหนีหมดไหม
油断したまで。
หนีหมดนะ
マナの力よ。父王に
โอ้ได้2เวล
また一歩近づけた。皆、怪我はないか。よくやってくれた。
ผมถึงบอกเนี่ยเวลาเจอ2ทัพประกบคู่นะถ้าเป็นผมนะผมเนี่ยจะตีทัพที่ผมคิดว่ามันอ่อนที่สุดก่อนแล้วค่อยกลับมาสู้อีก2ทัพที่เหลือ โอ้อัพรัวๆเลยยึดมาได้ตัวหนึ่งโอเคตัว ผมชอบตัวนี้นะเอาไว้ใบกับแบบ ป้องกัน โอ้ตาย3ยึด1